สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับ Fanatic Online Channel กับรายการเหงาอ่ะวันนี้ เหงาจริงๆค่ะคุณค่ะยืนคนเดียวพิธีกรคู่ที่ฉันไปไหนไม่รู้เพราะที่ฉันเหงาแบบเหงาสุดๆ จึงต้องดันด้นจากกรุงเทพมานี่ค่ะ เห็นริมถนนไหมคะ นี่สายเอเชียเลยนะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะ มาหาอีผีถึงที่ ให้มันมาช่วยคลายเหงาหน่อยค่ะ ไม่รู้ว่ามันอยู่หรือเปล่าเพราะมันสิงอยู่ที่นี่ค่ะอีผี ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เรามาที่ไหนกันไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สามสายสตูดิโอ ไม่รู้ว่านางจะอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่านางอยู่หรือเปล่านะคะ มารยาทค่ะต้องมีเข้าบ้านคนอื่น เอ๊ะ นี่ นางอยู่หรือเปล่านะอย่าเซอร์ไพรส์กูนะแบบว่ามาแล้วไม่อยู่ก็คือเซอร์ไพรส์เด้อ ว้าวอยู่ค่ะกระเทย
มาทำอะไร
สวัสดีเจ้าผี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแก้เหงานิดนึงนี่คือมาไกลมากจากกรุงเทพอยู่คนเดียวมันเหงามากเมื่อกี้เปิดคนเดียวยังเหงาเลยอะ
ยอมมาก เกินไปนะคะทำเหมือนรายการได้สปอนเซอร์แบบหลักร้อยล้านพันล้าน
มีเหรอไม่ต้องมีเลย
เลิศว่ะ ไปคุยกันข้างในไหมพอดีว่าอยู่กันครบเลยวันนี้พี่เนพี่ไอซ์ก็อยู่
อ๋อพี่เจ้าของร้านอยู่ด้วย
อยู่ด้วยฉันไม่ใช่เจ้าของร้านนะคะ
มาสิงอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านข้างในดีกว่า
ไม่ใช่ร้านฉันนะคะ Welcome ค่ะกระเทย
โอเค อูแอร์เย็นฉ่ำ
อันนี้เป็น CEO ของสามสายสตูดิโอ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่เน นะคะ แล้วก็พี่ไอซ์ ส่วนอันนู้นเป็นคุณแม่โสภาเป็นคุณแม่ของพี่เนสวยที่สุด
อยากทราบว่าประวัติความเป็นมาของร้านที่มาเปิดร้านนี้คือยังไงบ้าง
ก็ พี่กับพี่ไอซ์อะจบเกี่ยวกับพวกออกแบบเสื้อผ้ามาแล้วก็ชอบสไตล์อะไรไทยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ามารวมกันจริงๆอีกคนหนึ่งนะก็คือพี่ปันแต่ว่าตอน
เขาเสียไปแล้วอ๋อยังอยู่
เขายังขายพระเนตรฉันอยู่
คือว่าตอนนี้พี่ปันก็คือไปเป็นคุณครูแล้ว
อ๋อ
สอนนาฏศิลป์อยู่ที่ธรรมศาสตร์นั่นแหละ ก็ตอนนี้จากสามสายก็เหลือแค่สองสายแล้วก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่เพราะว่าเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้พี่ปันเพราะพี่ปันเป็นคน
อ๋อ
เจ๊พูดเหมือนเขาตายมากกว่าหนูอีกนะ
เป็นอนุสรณ์ให้เขาเขาเป็นคนตั้งชื่อว่า
อ่าฮะ
ค่ะเอาถึงพี่ไอซ์บ้างเราอย่านักยักหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องคุยนิดนึงทำอะไรบ้างสามสายสตูดิโอพูดถึงสามสายสตูดิโอปุ๊บเรารับงานอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มีแต่งหน้าทำผมทุกรูปแบบเลย ทำงานด้านเสื้อผ้าชุดไทยแต่งกายเที่ยววัดในอยุธยาอะไรเงี้ยถ่ายภาพแฟชั่นต่างๆ แล้วก็มีจะมีช่างภาพมีทีมงาน แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นรับจัดงานแสดงทั่วราชอาณาจักรเลยระบำรำฟ้อนเต้น ทุกรูปแบบเลยตามงานอีเวนต์ต่าง
โอ้ครบวงจรเรียกได้ว่ามาสามสายที่เดียวก็คือครบ
ไปส่องได้ใน IG ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้
ดิฉันเคยเห็นว่าส่งนางงามด้วยไหมคะ
ส่ง
ๆใช่ครับ
ส่งนางงามประกวดด้วยใช่ไหมเดินสายต่างๆใด
ร้านตอนนี้ก็เปิดมา10 ปีแล้วครบรอบ10 ปี
งานมีแต่รุ่นเด็กยังรุ่นแบบสูงเลย
สูงคือสูงวัย
ใช่
สูงวัยอยู่ตรงนี้แล้ว คุณแม่สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ สวยไหมล่ะเห็นไหม
ๆที่ได้กระชาติปี61เหรอคะ
61กาชาติบัวตูบัวบาน
สวยนะว่าไม่ได้ วันนี้บุกมาหาฉันถึงที่นี่เพื่ออะไรคะ
คือฉันให้เธอแก้เหงาฉันเหงาฉันไม่รู้อยู่คนเดียวฉันก็เลยมาหาเธอ
อ๋อ ได้เพราะว่าเนี่ยกำลังจะทำชุดอยู่พอดี
ทำชุด
ใช่
แต่งหญิงอีกแล้วเหรอ
แต่งสิจะเคยแต่งชายที่ไหนออกงานอะเป็นปาร์ตี้แก๊งสวยองุ่นเขาเคาะธีมแล้ว
เดี๋ยว เคาะแล้วเหรอ
เคาะแล้วค่ะ
อ่ะอีห่าปิดไลน์กลุ่มไว้ไม่รู้
เป็นธีมวิบวับวิบวับ
ขออนุญาตค้นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนิดนึงเพราะว่าแบบเขาบอกว่าครบวงจรน่าจะมีครบวิบวับกัน
เดี๋ยวเราไปหาของแต่งชุดดีกว่า แล้วเธอไม่ได้เอาเสื้อผ้าไม่ได้อะไรมาเลย
ไม่เอามันก็เดี๋ยวยืมพี่เนกับพี่ไอซ์เลย
หมดเลยนี่ใช่ไหม
แต่เรามีเสื้อผ้าคนอ้วนเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบูลลี่อีกแล้วนะหลายคลิปแล้วนะ
ทุกคลิป
คนอ้วนเขาจะลุมประนามมึง
ทุกคลิปและตลอดไปนางคนเดียวนะคะไม่คนอื่นไม่เกี่ยว โอเค ไปหาของทำชุดกัน
โอเคไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราเซ็ตของเรียบร้อยแล้ว
รื้อของกันแบบด้วยความรวดเร็วแล้วก็นี่
วิบวับปะล่ะ
วิบวับเต็มที่มากเลยทางร้านจัดให้แบบวิบวับจริง
ก็เดี๋ยวว่าลงมือทำกันเลย แต่ก่อนอื่นเราเลือกเสื้อกันเรียบร้อยแล้ว
ๆใช่
นะคะ เดี๋ยวเราให้
ขอเสื้อจาก
ทีมงานกันนิดหนึ่งนะคะ
กูใส่ไม่ได้
ไม่ได้หรอกดูเอล24ขนาดนั้นนะเธอเอลตั้งแบบ38ดอก
อุ๊ยอีกแล้วนะสองรอบแล้วนะวันเนี้ย
2แต้มค่ะ2เอาอย่างนี้ละกันแต่งใครแต่งมันตามสไตล์ไปเลยโดยที่ใช้ของ
ที่มีอยู่
อยู่ตรงนี้เท่านั้น
เท่านั้นห้ามไปแบบเดินไปหาเพิ่มเติม
คือแต่งให้เสร็จวันนี้แล้วก็เสร็จยังไงไปงานอย่างนั้น ใครแอบไปแต่งเพิ่มฉันโกรธ
โอเคงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
อ่ะฮะ
พอถ้าพูดถึงวิบวับอะคนส่วนใหญ่จะคิดเป็นสีเงินใช่ปะเธอคิดเป็นสีอะไรก่อน
ฉันคิดเป็นสีเงิน
งั้นฉันจะเป็นสีทองเพราะเมื่อกี้ไปรื้อเจอลูกไม้
แล้วแต่งด้วยกันเป็น
ตัวเงินตัวทองค่ะอ๋อ you can call me ตัวเหี้ยค่ะ
โอเคงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มีเกมไปเอก
เล่นแล้วก็จะได้ item เพิ่ม
อ่ะมี item เพิ่มเหรอคะ
ใช่แล้วพอดีทางร้านมี item พิเศษมาให้
อ่า
เพื่อจะทำให้ชุดเนี่ยมันวิบวับกว่าเดิม
โอ้
สองคนอ่ะต้อง เล่นเกมก่อนใครชนะถึงจะได้ item นี้ไป
อ่ะฮะ มา ลองดู
เดี๋ยวเราจะมีกระดานพิเศษมาให้ ให้ทั้งสองคน
ค่ะ
ลองมาดูซิว่าเป็นคู่หูมาแล้วทำรายการด้วยกันมาก็หลาย EP แล้วเนี่ย
ค่ะ
รู้ใจกันมากแค่ไหน
โอ้ย
รู้จักกันมากแค่ไหน
เรื่องรู้ใจไม่ต้องพูดเลย ไม่รู้
ลองดูนะกระดานพิเศษค่ะ
โอเคค่ะฉันได้สีชมพู
ฉันได้สีฟ้า
คำถามเป็นคำถามง่ายๆนะคะต่างคนต่างรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ก็เคยไปเที่ยวด้วยกันมาก็เยอะ
ค่ะ
ทีนี้ลองดูซิว่าถ้าเกิดว่าถามคำถามไปแล้วเนี่ยจะรู้ไหมว่าคำถามเนี้ยกิจกรรมเนี้ยใครเป็นคนทำ
อ๋อ
ใครอ่ะ
ดูหน้าสิ เดายากไหมข้อเนี้ยถามจริง อ่ะ ยกพร้อมกัน
พร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
ตรงกันนะคะ
หนึ่งข้อหนึ่งคะแนน
เพราะอะไรรู้ปะคือเราอะเต้นลำบากมากอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบไม่ค่อยเก็ตว่าเพลงอะไร
เออ หนูก็ว่าน่าจะเป็นนาง เพราะหนูเป็นสายวัฒนธรรมไง อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็ไม่ได้เต้นยาก
สอนเนี่ยสอนลองซิได้ไหม
สงสารคนดูค่ะ
เพิ่งจะพูดไปเมื่อต้นคลิป
โหยไม่โอเคเลย
ชูพร้อมกันสิคะ
หนึ่งสองสาม
นี่เลยค่ะ
เล่าเลยค่ะวีรกรรมนี้เกิดได้ยังไงคะ
คือนางอะเป็นทุกรอบเลยเวลาที่แบบว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ทำไมคนอื่นเขาก็ไปตัวเปล่าโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
ไม่ก็เป็นคนที่ชอบแบบไม่ชอบกลับ ไปทำอะไรคือแล้วเสร็จจากธุระเราก็แบบไปต่อเลยอะไรเงี้ย
เออไม่ต้องกลับห้องไปอาบน้ำไปคนอื่นเขาต้องไปเก็บของนางไม่ แล้วกระเป๋านางก็จะใหญ่เป็นเป้อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย เวลานางไม่รู้เนื้อรู้ตัวในกระเป๋านางอ่ะ นางก็จะมีที่คีบน้ำแข็ง แก้วบ้าง
จานช้อนส้อมถังน้ำแข็งมาหมดเลย
ที่บ้านอะเปิดร้านเครื่องดื่มได้แล้วนะ เพราะว่ามีครบ เพราะว่าไม่ได้มีแค่อุปกรณ์นะกับก็มี เขียนชื่อคนอื่นได้ไหมมีเพียบเลย
โอ้
ขออนุญาตแบบเขียน
ในข้อเนี้ย
เพียบเลยอ่ะ
ตอบแบบไม่มองกระดานได้เลยอ่ะ3 2 1ค่ะ
ต้องให้อยู่แล้วข้อเนี้ยไม่ให้ไม่ได้ ดาวเต้นมอต้น
ลูกหลานคนจนชาวนา
ใช่ ถ้าเต้นเราไม่มีโทรศัพท์ถ่ายก็คือ mission ไม่ complete
คำถามมากเลยนะครับคุณผู้ชมเหมือนลากมาแกง
อันนี้คำถามเพื่อให้ของรางวัลหรือว่าเอาพวกกูมาแกง
แล้วไม่มีคำถามอะไรที่ตอบว่าเป็นมันเลยนะคะคุณผู้ชมขา
อีผีหล่อนเลยหล่อนหล่อน ฉันเขียนหล่อน
3 2 1ยกค่ะ มันโกหกไม่ได้เพราะว่า เพื่อนๆจะรู้เลยเวลาอันเนี้ยเราไปใช่ป่ะเราก็ชอบไปเที่ยวผับบางที่อ่ะเป็นผับสหะบ้างผับสหะคือแบบเที่ยวทั้งชายทั้งหญิงบางทีเราก็ไปผับแบบเกย์ล้วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วผับเกย์เนี่ยเขาก็จะมีแบบ
มีโชว์ต่างๆ
เป็นโชว์เป็นน้องผู้ชายน่ารักน่ารักนะคะขึ้นแบบไปเต้นแบบอะไรหล่อๆของเขาไปมันก็จะมีคนบางคนนะคะแบบก็ต้องแบบซื้อกินแบบ
ซื้อกินก็แรงไปเขาเรียกว่าเป็นทุนการศึกษา
เป็นทุนการศึกษากับน้องๆ
แบ่งปัน
3 2 1
ใส่ บอกแล้วว่าไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่อีกแล้วอะดูทุกข้อดูมีเหตุผล คือเวลาเราไปเข้าห้องน้ำอะห้องหนึ่งคือห้องน้ำตามร้านอะไรเงี้ยมันจะอยู่ไกล แล้วเราชอบไปเที่ยวแบบวันศุกร์วันเสาร์คือคนมันเยอะ แล้วผู้หญิงอะ ก็ชอบเข้าห้องน้ำผู้ชาย
เพราะมันเร็ว
มันเร็วนางไม่ต้องไปต่อแถวอะไรเงี้ยเพราะผู้ชายก็จะมีโถยืนฉี่อะไรเงี้ยถูกปะผู้หญิงนางก็ชอบไปเข้าห้องน้ำผู้ชายแต่เราแบบเป็นเพศสภาพยังเป็นผู้ชายอยู่เราเข้าห้องน้ำหญิงไม่ได้
ใช่มันผิดมันผิด
ซึ่งบางทีมันรอไม่ไหวเราก็เป็นจังหวะที่เราแบบ เลื้อยเต้นแล้วเราก็เลื้อย แล้วก็ กลับขึ้นมาใหม่ไม่เล่นแล้วหนูไม่เล่นเราได้ไหมอะคะ
นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนะคะฉันถูกกี่ข้อแล้วเนี่ยอู้ยังไม่ได้ผิดเลยนะคะ
3 2 1ไม่ตอบ
ไม่ตอบ ไม่ตอบหมายความว่ายังไง เธอไม่ตอบหมายความว่ายังไง
ฉันไม่โอเคเลยกับคำถาม มันดูเอาฉันมาแบบประจานนะ มีแกข้อเดียวเองนะยายแบงค์ เนี่ยจำได้ว่าที่ตอบมามีแกข้อเดียวเลยนะ
ไม่รู้ทีมงานถามฉันไม่รู้เรื่อง
มันสืบเนื่องมาจากว่าเราก็เปิดแอปหาที่พักไงแล้วมันก็มีเหตุให้เราต้องไปก่อน ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันกินแล้วไม่จ่ายตลอดเพราะฉันคือคนไทยและคนไทยแปลว่าอิสระฉันไม่ยอมจ่ายตังค์ให้ใครหรอกค่ะ
พูดเร็วๆนะคะรู้กัน
อ่ะฉันยอมแพ้เดี๋ยวนี้
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละเธอ
ฉันยอมเลย กูไม่เอาแล้ว item อะไรนะได้ของพิเศษจากสามสายสตูดิโอมาแล้ว
ใช่เยอะด้วย
คำถามอุ๊ยแต่มันเยอะอะคำถามเมื่อสักครู่เนี้ยทั้งหมดที่ผ่านมาก็เอาเป็นว่ามันยอมรับแล้วกันว่าถือเป็นวีรกรรมที่ฉันเคยทำไว้กับเธอรวมไปถึงเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยฉะนั้นของตรงนี้ ไม่เอาละกันเดี๋ยวให้เธอไปแต่งชุดเธอเลย
ได้เลยผี
เพราะว่า
ไม่เอาใช่ไหม
ได้ฉันต่อให้ฉันให้เธอแต่ง
ได้ที่ได้เลย
เนาะแต่ว่าถ้าฉันอยากจุบอะไรเดี๋ยวขอนิดนึงได้ไหม
ต้องบอกละกัน
อ่ะได้เดี๋ยวเราทำชุดกันต่อ
โอเคไป
นะคะไปลุยกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะคือ finish look ของเราในคืนนี้
และนี่คือ finish look ของฉันในวันนี้ด้วย
เพื่อที่จะไปสู้ธีมวิบวับวิบวับกับตุ๊ดในสวยองุ่น
ถูกต้องเพราะว่าเรื่องนี้ยอมกันไม่ได้จริง
เพราะว่าอีในสวยองุ่นเนี่ยสวยกันเป็นพวงๆเลยนะคะ
เพราะอยู่คนเดียวเม็ดเดียวจะไม่สวยค่ะเราต้องอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเราแตกกันได้จริงๆในแก๊งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ finish look ของดิฉันก็จะมีด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังบ้างเล็กน้อยใช้คำว่าเล็กน้อย เล็กน้อยวิบวับวิบวับ
ได้อยู่แหละแต่ว่าเราจะพูดเองอ่ะมันก็จะดูไม่ดีมันจะดูเป็นการมโนและเข้าข้างตัวเอง
อวยอ่ะเนาะ ลูกอีอวยมันอวยเองไม่ได้
ถูกต้องแล้วเราให้ผู้ที่มีความรู้ในด้านเนี้ยเขาเข้ามาแบบช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วยตัดสิน
ไม่อยากฟังเลยอ่ะขออุดหูได้ปะ
ช่วยติชมช่วยด่าอะไรก็ว่าไปดีกว่า
พี่ไอกับพี่เนเข้ามาขอปิดหูได้ไหม
ได้
โอเคงั้นเชิญพี่ๆเลยค่ะ เริ่มทีละชุดก่อนได้เลยเอาชุดไหนก่อนเริ่มเลย
อันนี้ก่อนดีกว่า
โอเค
มีด้านหลังด้วยด้านหลังก่อน
ที่แบบมันเหมือนจะไม่ลงตัวเนาะถ้าดู
แต่
ก็ไม่ลงตัวอยู่ดี
ลงตัวก็แบบว่ามีข้างหลังให้เห็นมีข้างหน้าให้เห็นบางทีแบบว่าใส่กับหน้ากับหลังก็ใส่ได้ถูกไหม
ใส่อย่างนี้แล้วก็ติดกระดุมข้างหลังเก๋
เก๋ได้เหมือนกันก็โอเคเลือก
มีการเย็บมีการกลึงติดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีกาวเลย
ไม่มีกาวเลย
ไม่มีงานกาวเลยนะคะ
ไม่มีงานกาว ก็โอเคอะชอบก็ชอบนะถ้าถามให้ใส่ไหมชุดเนี้ย
ไม่ใส่
ให้ 9.5 แล้วกัน
ว้าวคะแนนสูงอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใส่ยังไงก็สวยมีความเซ็กซี่ โชว์เนินโชว์ร่อง
เรื่องที่ปากงานตาโอ้ปากตาหลุดเลย ชอบแบบการไล่ detail มาแบบลวดลายไล่มาลงมาลงมาแล้วก็ลงมาตรงนี้เนี่ย
ลงไป
ตรงนี้เราก็ไม่ติดนะเราอย่างนี้
แล้วไป
มีเดี่ยวได้เลย
เอาไว้เยอะใต้โต๊ะ
แล้ว
ใช่เวลานั่งมันจะมิด
ไม่แต่พี่ว่าของเรามันจะเลย
เออ
แล้วชอบแบบห้อยคออ่ะคิดได้ยังไงอ่ะแต่ก็
ดีแหละ
ชอบก็ได้เนาะแล้วก็อันนี้เขาใส่มือเลยฮะ ไม่มีมือกาวเลยใช่ไหมเนี่ย
ระวังหลุดนะคะ
นี่เป็นงานกระดาษเปเปอร์มาเช่หรือเปล่า
โอเคนะก็ 9.5 เท่ากันละกัน
9.5 เท่ากัน
มันก็แตกต่างกันก็เลือกไม่ถูกเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เป็นสไตล์เก้เก้สาวๆได้อย่างเงี้ย
สาวแบบสาวมากเลยแหละ
ตรงนี้ต้องแต่งตัวแล้ว
แต่งหญิงเถอะอย่างนี้ใช่ปะ
เลือกไม่ถูกว่าจะใส่อันไหน
เลือกไม่ถูกจริงๆ
พี่เนยค่ะ
ให้คะแนน 9.5 เท่ากันแล้วกัน
โอ้ ก็ ลายตัวเงินกับ
ตัวทองค่ะ All you can call me ตัวเฮียค่ะ
โอเค วันนี้นะคะขอบคุณพี่เนยกับพี่ไอมากเจ้าของสามสายสตูดิโอของเราในวันนี้นะคะ
ไม่ใช่ของเราของเขา
ของเขา
ของเขาของเขา
งั้นให้พี่ๆฝากร้านหน่อยหน่อยค่ะว่าอะไรยังไงบ้าง เปิดปิดอยู่ตรงไหน
ครับก็ร้านสามสายสตูดิโอนะครับอยู่ริมถนนสายเอเชียขาเข้าเมืองอยุธยานะครับผ่านจากบิ๊กซีอยุธยามาประมาณ 300 เมตรนะครับก็อยู่ซ้ายมือเป็นตึกสีส้มๆแล้วก็มีป้ายตัวใหญ่เขียนว่าสามสายสตูดิโอรับบริการแต่งหน้าทำผมให้จะมาเที่ยววัดไหว้พระเก้าวัดอยากใส่ชุดไทยตามรอยแม่หญิงก้าเกตที่มือแม่หญิงจันวาด ละครต่างๆนะมาได้ที่นี่ชุดไทยเราครบวงจร
โอเค
นี่ครบวงจรจริงนะคุณมาดูที่ร้านเขามี2 4ชั้นนะจ๊ะ
เดี๋ยว contact ใดๆขึ้นไว้ให้
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เลย เรียบร้อย
ยังไม่ได้ขึ้น
ยังไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวเพิ่งบอกเดี๋ยวหนูขึ้นให้ตรงนี้เลย โอเค วันนี้ขอบคุณพี่ไอซ์กับพี่เนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ finish look ในธีมสวยองุ่นปาร์ตี้ก็เรียบร้อยแล้วกับธีมวิบวับทั้งสองชุดน้องตัวเงินกับน้อง
ถูก ตัวทองเหรอ
เสร็จแล้วยังไงก็เดี๋ยวเราไปรอดูใน EP หลังๆนะคะ ว่าชุดเราปาร์ตี้ของเรามันจะสนุกขนาดไหน
ถูกต้องแล้ว
ถ้าถ่ายได้เนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดู
ได้สิ
สำหรับวันนี้นะคะ ฝาก channel ของเราไว้ด้วยกับ Fanatic Online Channel นะคะ กับรายการ
เหงาว่า
ถ้าอยากให้เราไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย
ถูกต้องถ้าเราทำไหวเนี่ยเราทำอย่างแน่นอน
ถูก อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งด้วยค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสถานที่ของเราในวันนี้กับสามสายสตูดิโอนะคะกับขอบพระคุณมาก ๆ เลย สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ